ต้นฉบับคลิปจากคอโคดีโลให้เสียงภาษาไทยโดยคราโดครับผมณดินแดนเถื่อนอันแสนสงบสุข กับเหล่าซอมบี้ผีกินผัก ได้ตีกับกองทัพพืชใบเขียวอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
ไม่ได้กินผักมาหลายวันหิวหิวอุ๊ยนั่นมันเจอแล้วทุกคนอยู่โน่นแน่
เอ๊ะเจอผักแล้วเหรอพี่
ใช่ตามกูมาเลย
เฮ้ยวันจันทร์ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อไหร่จะเสาร์อาทิตย์วะเนี่ย
นี่แน่
เดี๋ยวซอมบี้มึงอย่านะมันกูจะยิงมึงนะ
อ้าว <laughs> ปืนเล็กเท่าไข่หมา <laughs> มันแรงจังวะ
หน่อยไอ้พวกผักมึงฆ่าลูกพี่โกตายตายเฮ้ย
ก็ลูกพี่มึงมันกากแน่
หน่อยไอ้ผักปากเสีย
เฮ้ยแต่เป็นแบบนี้ไม่จบแน่อย่างนี้ต้องกระสุนติดตามแน่ <laughs> ต่อไปก็บังคับกระสุนนี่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 เดี๋ยวมึงพุ่งไปถ้าเจอหน้ามันก็พุ่งใส่แม่งเลยนะไอ้กระสุน
ฮะโอเครับทราบพี่
เฮ้ยมึงตายไอ้กระโถยหัวเคียมเอ๊ะอะไรอะ
ต้องติดตามไง
อะไรวะนะ
ตายซะไอ้ซอมบี้มือปืนเออกูโดนแทงอ่า กูคือซอมบี้เดียว
ถุย
อะชอแดะ
แต่งเก่งสวยพี่สวยเอ๊ะอะไรอะ เอ้ยใจไม่ออก
<laughs> ติดไปก็ไม่โดนหรอกไอ้ผักใบเขียว เรียบร้อย ในที่สุดมันก็ตาย
ตายพ่อกูหลอกมึงทุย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 
แค่หลับหนึ่งดอกปิ้ว
เออกูมาผิดเกม
บนอ่า
เสร็จกูแล้วหนึ่ง
เมื่อกี้กูกัดอะไรไปวะอี
มันชกกันชกพังเดี๋ยวนี้เขาจะไปด้วยนี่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 
เชิบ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 มันจะโหด
กากว่ะเฮ้ยไก่จิกผักตายแอะเฮีย
เสร็จกูอ่ะใครวะเออแก
เจ้าซอมบี้เลี้ยงไก่วันนี้คือวันตายของเจ้า
เออหังนายจิก็เข้ามาไก่บินจ้า
อ๋อแดกให้เกลี้ยง มึงเก่ามากเลยถั่ว
ไม่นะไก่กูกลายเป็น เค เอฟ ซี เฉยเลยอ่ะอ้า อากูโดนอะไรวะ
เดินทำไมยังมีไงเอาไปอีก
<laughs> ต้นไม้หลอดไฟชื่อเขาปัญญาอ่อนเลยเออ มันโหดจังวะง่ายทำอะไรดีวะอุ้ยใครเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้เนี่ยไม่รู้จักประหยัดพลังงานนี่
นี่นะพลังของต้นไม้หลอดไฟเออใครทอดปักมีอ่ะ
ส่งเงินมาทั้งหมดไอ้เตียง
มึงว่าใครเตี้ยนะพอง
อะเฮ้ยหนามตำตีน
เฮ้ย
ไอ้จ่าอ่ะอย่าอย่า
นี่ นี่เดี๋ยวปั๊บ
อะไรอ่ะ
ฮัทเช่ฮัทเช่
อี อีโควิดมากูพร้อมแล้วอีกรอบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่า อย่า
โอ้ยไอ้พวกผักนี่อย่างนี้ต้องสั่งสอนเฮ้ย